พี่เหมียวเพ่ พี่เหมียวเพ่ พี่เหมียวไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอเพ่ ไอ้ซ่อง มึงว่าคนเขมรพวกนี้เข้าทำอะไรกันวะ เห็นคนเขมรที่โพสต์เขาโพสต์ไปว่าการชุมนุมประท้วงของเด็ก Gen Z ในประเทศเขมรเริ่มต้นขึ้นแล้วนี่ แล้วเขาจะประท้วงทำไมวะ ก็เลียนแบบประเทศเนปาลไงเพ่ที่พวกเด็ก Gen Z ในประเทศเนปาลนี่ได้ออกมาชุมนุมประท้วงแล้วก็เผาสถานที่ราชการนี่เพื่อขับไล่ผู้นำของพวกเขาออกนอกประเทศนี่ อ๋อ อ้าว แล้วเด็ก Gen Z ประเทศเนปาลเข้าขับไล่ผู้นำของเขาออกนอกประเทศทำไมวะ ก็เพราะว่าผู้นำของเขานี่ได้ปิดกั้นสื่อโซเชียลมีเดียในประเทศเพ่ทั้ง Facebook YouTube โดนปิดกั้นหมดเลยนี่ มันก็เลยสร้างความไม่พอใจต่อเด็ก Gen Z ในประเทศเนปาลเพ่ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วต่อมาพวกเด็ก Gen Z เขมรก็เลยอยากจะขับไล่ผู้นำของเขาบ้าง ก็เลยออกมาประท้วงเป็นแบบคลิปนี้ใช่ไหม คนเขมรที่โพสต์เขาว่าอย่างนั้นเพ่ แล้วมึงคิดว่าคนเขมรเขาจะกล้าทำอะไรแบบนั้นจริงๆล่ะ กล้าทำอะไรเพ่ อ้าว ก็เดินออกมาประท้วงชุมนุมอะไรแบบนี้ไง ถ้างั้นพี่เหมียวก็จะสื่อว่านี่คือคลิปคนเขมรที่ออกมาประท้วงชุมนุมกันเรื่องอื่นเหรอเพ่ มึงคิดสภาพนะ คนเขมรที่ไหนเขาจะกล้าประท้วง ไล่ผู้นำหุนหุนของพวกเขาอะ ทำไมเหรอเพ่ โธ่คนเขมรขี้ขลาดจะตาย ประชาชนคนเขมรโดนกดขี่กดหัวมาหลายสิบปี แค่มีแกนนำอ้าปากว่าจะประท้วงจัดการชุมนุม ไล่ผู้นำเผด็จการของพวกเขา พอพูดได้ไม่ถึงวัน อีกวันหนึ่งทหารเชิญตัวเอาไปขังคุกซะละ ข้อหากบฏต่อประเทศชาติ ระดับมันสมองหุนหุนเจ้าของฉายาโจโฉแห่งอาเซียน คงไม่ปล่อยให้พวกคนเขมรทำเรื่องอะไรแบบนี้ได้หรอก แต่พี่เหมียวเพ่ตั้งแต่มีข่าวที่วัยรุ่นประเทศเนปาลนี่ขับไล่ผู้นำประเทศเขา ฮุนฮุนก็ดูแปลกๆไปนะเพ่ แปลกยังไงวะ จากชีวิตฮุนฮุนนี่ชอบอยู่เงียบๆ เดินเตาะแตะเตาะแตะแทบไม่ไหวอยู่แต่ในบ้านนี่ เป็นคุณปู่แก่ๆ ที่เลี้ยงหลานอยู่แต่ในบ้านไปวันๆนี่ แล้วไงวะ พอฮุนฮุนได้รู้ข่าว การชุมนุมประท้วงในประเทศเนปาลเท่านั้นละเพ่ฮุนฮุนก็ลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้เฉยเลยนี่ ทำอะไรวะ นี่เลยนี่
ฮ่าชีวิตตูจากเดิมที่กูนั้นเดินแทบไม่ได้ พอเห็นข่าวการประท้วงที่เนปาลกูเดินได้เฉยเลย <laughs> อยู่ๆเท้ากูก็อยากจะวิ่งซะงั้น เพราะอะไรนะ แล้วถ้าพวกคนเขมรมันฉลาดขึ้นมา มันกล้าประท้วงเราขึ้นมา แล้วอยู่ๆมันก็เอาไม้มาตีหัวกู กูจะย้ายไปอยู่ประเทศไหนดีนะ
ท่านครับท่านครับ
ว่าจังได
ได้ข่าวว่ารองนายกรัฐมนตรีพร้อมครอบครัวได้แอบไปซื้อสัญชาติไซปรัสแล้วนะครับแล้วพร้อม standby หนี 24 ชั่วโมงแล้วด้วยแล้วพนะท่านสีแหบหุนหุนจะไปซื้อสัญชาติไหนเพื่อหลบหนีดีครับ
ฮ่ายกูจะไปขอสัญชาติไหนอยู่ดีนะ
ขอสัญชาติแอฟริกาไหมครับกลับบ้านเก่าของเรานี่อุกะอุกะ
ให้พ่อมึงไปอยู่เถอะ หนีไปประเทศไทยก็ไม่ได้ ด่ามันไว้ซะเยอะเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคิดก็ได้ ดูซ้อมวิ่งแป๊บ อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์เย่ๆกูจะไปอยู่ไหนดีวะ
แม่พนะท่านสี่แหบหุนหุนช่วงนี้ฟิตกำลังขาใหญ่เลยนะ เตรียมวิ่งละสิทะ พี่เหมียวคิดว่าถ้ามีคนมาประท้วงบุกบ้านหุนหุนนี่หุนหุนจะวิ่งหนีทันไหมเพ่โธ่รุ่นนี้ถ้าเกิดวิ่งขึ้นมาก้าวแรกก็สะดุดขาตัวเองล้มละเบ้อเบื่อ แล้วช่วงนี้ได้ข่าวว่าถนนรอบบ้านหุนหุนนี่ก็ได้ทำการเปิดถนนปิดถนนเป็นเวลาแล้วนะเพ่แล้วบางเส้นก็ซ้อมการปิดถนนถาวรแล้วนี่ แม่ถ้าเป็นข่าวจริงแล้วก็ระดับมันสมองโจโฉแห่งอาเซียนก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าด้วยสุดยอด ว่าแต่พวกคนเขมรพอรู้เรื่องเล่าประชาชนเนปาลขับไล่ผู้นำของเขาเล่าคนเขมรในประเทศเขามีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างวะ คนส่วนใหญ่ในประเทศเขมรก็มองว่าเราจะทำการประท้วงแบบประเทศเนปาลแบบเผาบ้านเผาเมืองแบบอะไรแบบนั้นไม่ได้นี่จากเศรษฐกิจที่เราแย่อยู่แล้วนี่เศรษฐกิจก็จะพังได้เลยนี่ ส่วนคนเขมรบางคนก็มองว่าถ้าเราสามารถโค่นผู้นำหุนหุนลงได้นี่แล้วใครจะเป็นผู้นำของเราต่อไป แล้วก็มีคนเขมรบางกลุ่มที่บอกว่า ฮุนเซนเตรียมตัวให้พร้อมใกล้จะถึงตาคุณแล้วนี่ อ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงช่วงนี้หุนหุนได้ฟิตร่างกายรอแล้วพวกคุณมึงมาประท้วงเมื่อไหร่ตูเตรียมวิ่งหนีทันทีสุดยอด ต่อมาก็มีคนเขมรมาแสดงความคิดเห็นว่า เราหวังว่าวันหนึ่งนี้พลเมืองเขมรผู้กล้าหาญของเราจะได้กลายเป็นเจ้าของประเทศนี้นี่ไม่ว่าจะทนทรมานซะเหลือเกินจนประเทศของเราจะถึงศูนย์แล้วนี่ ฮ่าคนเขมรได้แต่บ่นไปวันๆได้แต่ตัดพ้อชีวิตอันแสนยากจนคนรวยในเขมรก็บอกว่ากูมีกินกูมีเงินกูจะซื้อของจากประเทศไหนก็ได้แต่คนจนส่วนใหญ่ในประเทศเขมรลำบากเสียเหลือเกินถ้าคนเขมรส่วนใหญ่ออกมาโค่นผู้นำประเทศบอกตูด้วยเด้อ ทำไมพี่จะไปประท้วงกับเขาด้วยนี่ เฮ้อกูรอค่ำอยู่ถึงเวลาเมื่อไหร่กูจะได้ค่ำทุกเวลาสุดยอด ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ว่านี่ มันใกล้ถึงคิวของพวกเราแล้วนี่
สู้ๆเด้อ
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ว่านี่ ใกล้ถึงเวลาแล้วของพวกเรา
ถ้าคนเขมรอย่างพวกคุณมึงประท้วงผู้นำเขมรแล้วเกิดผิดพลาด โดนหน่วยบาร์บีคิว องครักษ์พิทักษ์ฮุนฮุนไล่ตีหัวมา เราคนเขมรที่ประท้วงอย่างพวกคุณมึง ขอความกรุณา อย่าวิ่งแจ้นเข้ามาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยเด้อ แล้วก็อย่าขอเข้ามาหลบในพื้นแผ่นดินไทย
อ้าว ทำไมล่ะเพ่
อ้าว ถ้าพวกคนเขมรหลบหนีแห่เข้ามา อพยพเข้ามาในประเทศไทย เพื่อหนีทหารบาร์บีคิวฮุนฮุน เราก็ต้องทำกับข้าว หุงข้าว เลี้ยงพวกมันอีก
ต่อมานี่ก็มีเราคนเขมรที่ออกมาเตือนสติคนในชาตินี่ ว่าอย่าประท้วงกันเลย แล้วเขาก็คอมเมนต์ว่า เราเด็กเขมรที่ออกมาประท้วง ตุยไปก็ไร้ประโยชน์นี่ จงไปตุยอย่างมีคุณค่าซะดีฝ่าไหม
แหม พูดเสมือนสโลแกนนางงามเลย งามอย่างมีคุณค่า แต่เขมรตุยอย่างมีคุณค่า
ให้เด็กเขมรรุ่นใหม่นี่ มาช่วยกันสร้างประเทศชาติให้เจริญเพื่อเด็กเขมรรุ่นหลังต่อไปนี่
เฮ้ย ถ้าประเทศคุณมึงเจริญ คงเจริญไปนานแล้วแหละ แบ๊บเบอ
หรือคนเขมรคนนี้ที่คอมเมนต์ว่านี่ ฮุนฮุนเขามีบอดี้การ์ดเยอะซะขนาดนี้นี่ ใครจะทำอะไรเขาได้ เข้าใจไหมพี่น้อง
กูว่านะ การที่เราคนเขมรจะประท้วงโค่นผู้นำประเทศอย่างฮุนฮุน มันยากซะเหลือเกิน แล้วกูว่ามันไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้หรอก
เพราะอะไรเพ่
เพราะคนเขมรขี้ขลาด ความกล้าหาญไม่มี ขี้กลัวละที่หนึ่ง หลอนละที่สอง ปอดแหกละที่สาม วิ่งหนีก่อนใครละที่สี่ ปากเก่งอยู่แต่ในรูละที่ห้า
พอเถอะเพ่ เท่าที่พูดมาไม่มีอะไรดีเลยนี่
ถ้าประชาชนเขาดีจริง ป่านนี้ประเทศเขาเจริญไปนานแล้ว คงไม่มานั่งเกาะประเทศไทยดังอยู่แบบนี้หรอก เออ ว่าแต่เงียบเลยนะมึง
ใครเพ่
มึงนั่นแหละ เงียบเลยนะ
สองก็พูดอยู่นี่
ไม่ใช่มึง กูหมายถึงตัวโน้น
EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย ยังไม่ปิดรายการ